เอาละครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เกม Saints Row นะครับผม มาต่อกันเลยที่ part ที่ 5 นะฮะ อันนี้ก็มาเริ่มภารกิจกันต่อเลย ก็คือเราต้องการสำนักงานใหญ่นะสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจของเราที่ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์น่ะ พาฉันไปที่โบสถ์มึงคงไม่ไปตั้งกันที่โบสถ์ใช่หรือไม่ active ไปฮะ
Hey, just a reminder, we're having our first company meeting of the day.
เฮ้ยฉัน อยากจะ เตือนความจำเธอหน่อยว่า เรามี
Don't be late.
ประชุมบริษัทครั้งแรกนะเว้ย
Company meeting.
อย่ามาสายล่ะประชุมบริษัทเหรอโคตรเจ๋ง
Nice euphemism. I'll be right there.
โอเค ฉันกำลังไป เดิน เข้า
I don't know, guys. What do you think?
ฉันไม่รู้ว่า เพื่อนคิด ว่าไงอ่ะ
Feel like there's a lot we're missing.
ฉันรู้สึกว่าเราพลาดไปหลายอย่างเลย ว่ะฉันว่า
There is, but it's enough to go on for now.
เพียงพอ สำหรับตอนนี้แล้วนะ แล้วเกี่ยวกับไอ้พวกก่ออาชญากรรม
What about criminals? Don't we kind of need more than three if we want to call this thing an empire?
ล่ะ ฉัน ว่าเราไม่ต้องการมากกว่า3นะถ้าพวกเราต้องการจะถูกเรียกแค่
There's four of us.
Oh, are you planning on shooting anyone?
1นี่ เธอวางแผนว่าจะยิงหมดทุกคนเลยหรือไง
After that party, I think I'll stick to metaphorical blood on my hands.
หลังจากปาร์ตี้นั้นฉันก็ ยึดติดอยู่กับมือที่เปื้อนเลือดของ ฉันน่ะเย้
Yeah, that's less useful when people try to kill us.
ฉันว่ามันก็มีประโยชน์น้อยลงนะถ้าพวกมันต้องการ
Nina's right.
จะฆ่าเรานี่น่าพูดถูก
We need more people.
เราต้องการคน
We'll look more legit if we have our own base.
เพิ่มเราจะท้าทายกฎหมายมากขึ้นถ้าเรามีฐานที่มั่น
You saying we're not legit already? Oh, I love you, but I'm allergic.
โอ้ฉันรักเธอนะ แต่ฉันเป็นภูมิแพ้
<clears throat> Yeah, point taken.
All right, let's brainstorm.
เอาละมาระดมสมองกัน
What would our place need?
อะไรควรที่จะ เป็น
I gotta be able to host some parties and have more than a fucking galley kitchen to work
พื้นที่ของเรา ต้องมีที่ที่จะ สามารถจัดปาร์ตี้ได้ แล้วก็ต้องมี ห้องครัวที่สามารถใช้
I want to be able to set up a proper garage to work in.
งานได้ด้วย ฉันอยากจะมีโรงรถที่สามารถใช้งานได้ฉันคิดว่าเซโ
I don't think Sergio's going to be letting me near the forge anytime soon.
จนั้นไม่อยากให้ฉันทำแบบนี้
That's good.
อ่ะก็ ดี
What you got?
แล้วเธอล่ะ ฉันไม่รู้สนามบอลมั้งเออไอ้เหี้ยง่ายอ่ะฉันล้อเล่น
I don't know, a pulpit. I'm joking. Kind of.
ฉันล้อเล่นอ่ะ
I'm kind of joking. It needs to be defensible.
ถ้าฉันต้องการจริงฉันอยากได้ที่สามารถป้อง กันตัวเองได้
We pissed off a lot of people, and let's not kid ourselves.
เราได้ไปกวนตีนผู้คนมาหลาย
They're gonna try to kill us.
กลุ่ม เพราะฉะนั้นพวกมันต้องการที่จะมาฆ่า
with. You're fun.
Hey, man, just being real.
เรามึงตลก เนาะเฮ้ย
For me,
ไอ้เหี้ยกู พูดจริงสำหรับฉันต้องเป็น
we need it to be cheap.
ที่ที่มันถูกและไม่ต้องใช้เงินเยอะ
We don't have a lot of cash, so
เพราะฉะนั้นเรา
we'll probably be looking at a fixer-upper.
ต้องมองหาพื้นที่ที่ทรุด โทรมเหรอวะ
So, we need an open space for the interior, a decent plot of land to build a garage.
ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีพื้นที่สำหรับการ เปิดโล่ง และตกแต่งภายใน แล้วก็มี ที่ดินที่สำหรับ
It's got to hold up in a firefight, and it's got to be dirt cheap.
สร้างโรงจอดรถแล้วก็ต้องมีที่ต่อสู้แล้ว
Yeah,
ก็ที่
I'm not gonna lie, it's gonna be a bitch finding.
ที่มันโคตรถูก
I got it.
อ่ะฉันเข้าใจละ
Holy shit, we are so good at this.
พระเจ้า พวก เราแม่งโคตรเก่งในด้านนี้เลย
There's an old church
วะมีโบสถ์เก่าอยู่แถวๆฟอร์ตชูเรน
near Fort Cullen. The sanctuary is huge.
มันเป็นสถานที่
I can turn the rectory into a garage.
ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่โคตรใหญ่จะสามารถแปลงมันให้เป็นโรงรถได้
It's condemned, so it's cheap.
มันถูกตีตาว่าเป็นราคาถูกและ
And it's got a fucking graveyard, so we can stash the bodies.
ก็เป็นมี <laughs> สุสานขนาด ใหญ่
We fucking rock.
ที่สามารถเก็บ ศพได้เชี่ยอะไรเนี่ย
What are we waiting for?
แล้วเรา รออะไรกันอยู่ล่ะไปดูพื้นที่นั้นกัน
Let's check this place out.
สุดจัด
Let's go. I'll drive.
Let's go เดี๋ยวฉันจะขับเองนะและโบสถ์อยู่ไหนอ่ะ
Where is this church? Up on 3rd. Oh, that place.
อ๋อ ที่นั่นเอง ที่ไหนวะไอ้เหี้ย
Guys, look at these pictures.
พวกดูรูปนี้ดิ โอ้โหงาน
Architectural details look amazing.
สถาปัตยกรรมแม่ง โคตร
Let me see.
Amazing อ่ะ ไหนมาเบิ่งดู
Nina, this place is in ruins.
นี่น่าที่นี่มันเป็น ซากปรักหักพังไปแล้วฉันก็บอกไป
I said it was a fixer-upper.
แล้วว่ามันทรุดโทรมหมดแล้ว
There's a fine line between fixer-upper
มันก็ดีนะ
and money pit.
ระหว่างทรุดโทรมกับ
Relax. The listing says it's being restored by a developer,
ถลุงเงินเนี่ย ใจเย็นใน list เนี่ยมันบอ กว่ามันกำลังถูก
John Bland.
เก็บกู้
John Bland,
โดยนักพัฒนา
the real estate king of Santo Eliso?
จอห์นเบรนจอห์นเบรน เหรอ
Is he the guy on all those billboards?
ราชาอสังหาริมทรัพย์แห่งซันโตเรโซนะคนที่มีชื่อ
Why does a guy that into self-promotion stick with a name like Bland?
ตามโฆษณา ทั้งหมดเนี่ยนะ แบทไม่ใช่โลโจเกมแม็กเกโลเก
Bland is no Roger Gilligan.
ตี้เขาสามารถซ่อมแซม
He does restore
พื้นที่นั้นได้
and we can still get it for cheap.
และเราสามารถเอามันมาในราคาที่ถูกหวังว่ามันจะ work นะ
Assuming the restorations preserve the original facade.
ก็ถือว่าการบูรณะยัง คงเก็บความเป็น original ไว้นะ
You're not gonna worry about preservation when I put in my state-of-the-art kitchen, are you?
เฮ้ยเธอไม่ต้องไปกังวล ความถูกต้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หรอกเมื่อฉันใส่
We can discuss that later.
ศิลปะ ห้องครัวของฉันลงไปใช่ไหมล่ะเราคุยเรื่องนี้กันทีหลังได้ปะ <laughs> แค่อ่านหนังสืออยู่มองไม่เห็นไง ตำรวจโอ้แม่งระเบิดตายกูเปล่านะ
You sure drive differently. Well, you'll keep the body shops in business.
เดี๋ยวไปดูเด้โบสถ์มันหน้าตาเป็นยังไง โอ้ หน้าตาเป็นอย่างนี้เอง แต่ก็พังหมดแล้ว เนาะ
That came out of nowhere. That's a lot of heavy equipment for a renovation.
โอ้โหโดดลงจากรถแบบ
Looks more like a demolition crew.
what
He's gonna restore this place into condo.
นี่เขา จะเปลี่ยนที่นี่ให้เป็นคอนโด ไม่ละถ้าเรา
Not if we do something about it.
สามารถทำอะไรบางอย่างได้อะไรแกในสุดกูก็ได้ใช้ชุด
Can't who wants to demo a demo crew?
อย่าบอกนะ เดี๋ยว เอ้ยรถกูพังอีกแล้วอ่ะ Destroy conduct โอเคทำลายสิ่งก่อสร้างครับ ทำลายสิ่งก่อสร้างทำลายสิ่งก่อสร้าง แล้วนะ แล้วเพลงแบบ
Ooh, always wanted to drive one of these.
เพลงแบบ ชิลจัด ห้องน้ำกันนี่ก่อนเลย ห้องน้ำห้องน้ำ เออ เออ เออ
Tell your boss to fuck off.
เออ ทำลายสิ่งก่อสร้างฮะ เพลงเนี่ยนะ ปั่นชี้หายเลย เจอเนื้อปะนับไว้นับ
No one's touching that church.
ไม่มีใครแต่ต้องบุโบสถ์ได้ ไอ้บ้าเอ้ยไปพัง อือหือ โอ้โหโอ้โห พังหมดไม่สนลูกใครสวย
So much for that demolition crew.
เออพังเต็มที่ ฟังซะนี่ถูกคุ้มกันโดยมาเชล จอดรถนั่นแล้วก็มาหาเรา อ้าว มาเชล
What the fuck are these Marshall Rent-A-Cops doing here?
เชี่ยอะไร เนี่ยตำรวจจ้างมาเชลมาทำอะไรแบบนี้เหรอแ
Shit. Bland must contract with them for security.
ม่งเอ้ย แบรนด์แม่งต้องติดต่อกับมันเพื่อให้มันมารักษาความปลอดภัยแน่ๆเลยไม่เป็นไรฉันจัดการเอง
Hang tight. I'll take care of him.
มาเชลเหรอมาเชล ไอ้น้องร่วมมือกับตำรวจเหรอ
Next up, we'll be bringing you Alexander Borodin's String Quartet No.
เนี่ ย
1 in A major.
นี่คือสิ่งที่ลูกพี่มึงทำกับกูไว้พวกมึง นี่มันรถอันเชี่ยอาจจะ
One of the
Damn.
<laughs> มาจริงดู เหมือนว่าเครื่องมันจะร้อนเกินไป
Sounds like the drivetrain overheated.
สงสัยมันคงไม่
Guess it wasn't designed with you in mind.
ออกแบบมาตอบโจทย์กับเธอนะ
Marshall's down, but they'll be back as long as Bland owns the deed to the property.
พวกมาเชล มันล่วงไปแล้วแต่มัน ก็คงกลับมาอีก ตราบเท่าที่ แบรนด์มันยังมีกรรมสิทธิ์ของที่ดินแห่งนี้
Then let's get him to sell.
Not likely. It'll shake him down and make him hand it over.
หลังจากนั้นเราก็
The idols used to do
พาตัวมันไปให้พวก The Idol เราก็ทำแบบนี้กันบ่อยๆ
Good call.
ไม่ใช่เหรอ
Kev, you're with me.
ใช้ได้เคฟนายมากับฉันนะเค ฟ
Where's Bland even at?
ไอ้แบรนด์มันจะอยู่ไหนได้วะปะไปหา
Let's call the number on those billboards and find out.
โทรเบอร์มันจากบิลบอร์ดแล้วก็หามันกัน
Bland here.
แบรนด์ครับแป๊บหนึ่งคุณนายกเทศมนตรี
One sec. Mr. Mayor, been an honor talking to you.
ครับเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้คุย กับคุณ
Sounds like he's at City Hall.
ฟังเหมือนเขา อยู่ใน City Hall นะเอา
All right, who's this?
Mr.
ล่ะใคร เนี่ยอ๋อคุณ
Bland, I'm calling to take that old mission church off your hands.
แบรนด์คือฉันโทรมา เพื่อฉันจะเอาภารกิจโบสถ์ออกมาจากคุณน่ะฮะ
Wait, are you the asshole who just wrecked my demolition site?
เดี๋ยวนะพวก มึงใช่ไอ้พวกตูดหมึกที่มาพังงานก่อสร้างกูไหมเนี่ยฟังนะไอ้พวก
Listen, fucknut, you set foot on one of my properties again, I'll make sure you can't buy so much as a tool shed in this town.
สมองขี้เลื่อยถ้ามึงยังมาเหยียบใน พื้นที่ดินของ กูอีกครั้งนะ กูจะทำให้มั่นใจว่ามึงจะไม่สามารถซื้อของ อะไรจากพวกนี้ได้อีกอ่ะวางสายไปซะแล้ว
Well, that was uncalled for.
เออ
Let's go take his ass for a little ride.
พา มันไปขับรถเล่นหน่อยไป รถเราพังไปแล้วอ่ะเด้ รถพัง <laughs> รถพัง กูจะขับคันนี้ต่อได้ปะไม่ได้ เออไปหายืมรถคนแถวนี้ก็ได้วะ มาแวว
Hey, hey, is that him in that car?
เฮ้ย มันอยู่ในรถเปล่าวะ หน้าตา กวนตีนเหมือนในบิลบอร์ดเป๊ะ
Same dickish face as the billboard.
เฮ้ยคุณผู้ชายขอคุย อะไรด้วยหน่อยดีครับ
Nothing illegal in back, right?
มานี่มานี่เพื่อน หมดเวลาปฏิบัติหน้าที่แล้ว
Hi there, me again.
สวัสดีค่ะฉันอีกแล้ว
You gonna make this easy and give me the deed to the church?
นายสามารถเอา โฉนดที่ดินให้ฉันง่ายๆเลยได้ปะมึงเนี่ยนะไปตายไป โอ้ยตอบไม่ดีเลยจอนฉันหวังว่า
Bad answer, John. I hope you don't get car sick.
นายจะไม่เมารถนะมาโชว์
Let's show this shitbag a little Santo Eliso drip.
drift ให้หมอนี่มันดูดีกว่า drift ไป ดี
That didn't belong there anyway.
drift ไป ดี
Glad they felt that.
เออ ขายคำพูดออกมา นี่เป็นไงไอ้หนู พูดไหมจะพูดไหม จะพูดไหม อย่าพูดดู พวกมึงบ้าไปแล้วเหรอ ใช่ดิจอนตอนนี้เอาโฉนดที่ดินมาให้กูได้ละไม่มีทางโอเคดู เหมือนว่าเราต้องเล่นไม้แข็งแล้วว่ะ
Guess we're gonna have to play long ball.
โอเคไม่ยกให้ใช่ไหมโอเคได้เข้าใจคนเรามันชีวิตมันต้องตื่นเต้นขึ้นไงจ้ะชีวิตมันต้องตื่นเต้นมากขึ้นไงได้
They didn't need that there.
นี่พวกมึงจะพากูไปไหน เนี่ยเอากูก็บอกมึง
I told you
อยู่ว่ากูจะเล่นไม้แข็งกับมึงในถนนเนี่ย
to play hardball in traffic.
เป็นไงรู้สึกว่าแบบ รถที่จะสวนมาเนี่ยจะชนอ่ะจะรู้สึกไงวะ <laughs> มันก็คงไม่คิดมึงก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองโดนชนด้วยใช่ไหมไอ้เหี้ย เฮ้ย นี่พวกมึงทำธุรกิจกันแบบนี้แน่นอนพวกเรามันบ้า แค่เอาโฉนดที่ดินมาให้กู
Just give us the deed.
ไม่
The ride's not over yet.
ดูทรงละ ขับรถยังไม่จบ
Should be fine.
คนอย่างมึงเนี่ยนะ จับมันมานั่งลงแล้วก็จับตีไข่มันน่าจะง่ายกว่าไหมเนี่ย มึงจะพูดไหม บอกเลยทั้งวัน ทั้งวันไอ้หนู โอ้ ทั้งวันทั้งวัน
Speed up. Don't want him jumping out.
แป๊บหนึ่งเม มาเด้อ ก็ได้ไอ้เหี้ยเอาโฉนดนี้ไปเอากระเป๋ากูไปด้วยเลยไปแล้วมึงปล่อยกูอยู่คนเดียวเป็นเกียรติอย่าง
Doing business.
ยิ่งที่ได้ร่วม
This car is also ours now too, so
ธุรกิจกับคุณค่ะ แล้วก็ รถคันนี้เป็นของเราแล้วเพราะฉะนั้นมึงออกไป <laughs> เอาจะแม่งหายอ๋อแม่งอยู่นี่
that worked great. We got the deed and a briefcase.
ทำงานโคตรดีเราได้โฉนดแล้วก็ได้กระเป๋าเอกสาร
Yeah,
ด้วยใช่
plus we blew up some shit, did some sick flips, and,
บวกกับเราทำเรื่องไร้ สาระแล้วก็ดิฟรถแล้วก็ขโมยโบสถ์ มาวันนี้ work ละ
All in a day's work.
พร้อมกลับบ้านกันยัง
Ready to head home?
Home?
บ้านเหรอเฮ้ยฉันชอบคำนี้ว่ะเฮ้ยฉัน
I like the sound of that. Ooh, I'm gonna post about it.
โพสต์ลงดีกว่า
Yada yada da, yada da da da.
แฮชแท็กพาฉันไป
Hashtag take me to church, hashtag new digs who this, hashtag,
โบสถ์แฮชแท็ก บ้านใหม่ แฮชแท็ก อวยพรอะไรและ
and posted.
โพสต์อู้ดูดิฉัน
Oh, look,
ได้ไลค์ด้วย
I already got a like.
Seriously?
จริงจังปะ เนี่ยนี่นายได้
How many followers do you have there?
ผู้ติดตามเท่าไหร่ในนั้นวะเนี่ย
DJ Kev has his fans.
ดีเจเคฟก็ต้องมีแฟน ถึงแล้ว
Marshall backed off.
มาเชลมันถอยไป แล้ว
Get the deed?
ผู้นายได้ โฉนด มายังใช่
Yep, we got the dude's whole briefcase.
แล้วเราได้มาทั้งกระเป๋าเลย
What's inside?
ไปข้างในกัน
You got the keys?
แล้วมีกุญแจไหมกุญแจ
Keys? No,
ไม่อะมีแค่กระเป๋า
just the briefcase.
อะไม่มีปัญหา
No problem. I'm sure I can get in through a window or something and open it up.
เดี๋ยวฉันจะไปหา หน้าต่างหรืออะไรก็ตามที่ แล้วก็ไปเปิดมัน แน่นอน
Why don't we just break down a door?
แล้วทำไมเรา ไม่พังประตูไม่ใช่ประตูกูนะ
Not my door.
Whoa, calm down, Dad.
อู้ ใจเย็น พ่อนี่ผู้นาย
Do you know how much a door costs?
รู้ไหมเนี่ยว่าประตูมันราคาเท่า ไหร่พวกเราเป็นเจ้าของที่นี่แล้วเราต้องจ่ายให้เรื่องประทังประตูอีกนะ
We own this place. We have to pay for that.
<laughs> เรื่องพังประตูอะไรประตูมันแพง บ้า
Nina was right. This place is awesome.
Hey, check it out!
เฮ้ยดูนี่ดิ
Cool graveyard!
เก็บหยาบโคตร
Yeah.
Hang on, I'm getting a call.
เท่ เฮ้ยแป๊บนะมีคน โทรมาว่ะไอ้เชี่ย
Shit, you better hear this.
ผู้นายต้องฟังนี่ไง
Hi, Kevy.
เค วี่เราได้เห็นโพสต์ของนายแล้วนะยินดีด้วยสำหรับบ้านใหม่พวกเรา
We saw your post. Congrats on
นั้นชื่นชมกับความ
Adore your takedown of that gentrifying dick.
ที่นายลดความสุภาพน้อย ลงไอ้หัวคุยใคร
Who is that?
Collective.
นะไอ้พวกคอลเลกทีฟ
The Idols want to throw you a housewarming party.
เหล่าไอดอลอยากจัดปาร์ตี้อันอบอุ่นที่บ้านของพวกนายน่ะเกเฮียแล้ว ปาร์ตี้กับผีอะดิ
Their parties get violent.
No thanks.
อ่ะไม่อายเกรงใจฉันไม่ได้ถามซะหน่อย
I wasn't asking. Duh.
เจอกัน นะเคฟ
See you soon, Kevin.
ไม่ต้องมามึงจะมาทำไม <laughs> พอกูอยากเข้ามึงก็ไม่เคยสนใจพอกูออกมึงจะมาปาร์ตี้อะไรกู มึงเอาปาร์ตี้มาอย่างเดียวกูให้เอาเหล้าเบียร์มามึงอย่าเอาปืนมานะไอ้เวร
I'll get the door. Hang tight.
ไปเปิดประตูนะแป๊บนึง ไอ้เหี้ยแหมอิจฉากูดิมีโบสถ์อ่ะ <laughs> แล้วก็เดินไปตรงนี้ใครมีจอคนจรจัดอยู่ในนี้เหรอวะทำไมถึงมีถังไฟได้ โอเคประตูเอ้ยบันได วิ่ง ประตูมันแพงไอ้หนู
We've got company coming.
พวกเรา มีตีนมาหาเธอได้
Have you seen what's in this briefcase?
ดูยังว่ามีอะไรอยู่ ในกระเป๋านี้ไม่ใช่ตอนนี้ดิอีไลเข้าไปข้างในและ
Not now, Eli. Get inside. And maybe revisit your stance on guns.
บางครั้งมึง อาจจะแบบทบทวนตัวเองแล้วก็หยิบปืนขึ้นมาอีกครั้ง กูบอกว่าไม่ต้องมามาได้แต่อย่าเอาปืนมาพวกมึงเป็นอะไรกันวะฮะ
I can't wait to see face that facade.
บ้าแล้วเปล่า ผมไม่บอกว่าห้ามปาร์ตี้ห้ามเอาปืนเข้าอ่ะ
You won't hit me with that.
โอ้โหอินนี่แฟนซีอีกแล้วมึงแฟนซีอีกแล้วมึงแฟนซีอีกแล้วนี่เป็นไง ไม่มีใครแต่ก็เจ็บเหมือนกันกูบอกเลย
You can't own land. It belongs to everyone. Oh, it's about to get fun.
ทำเพื่อนกูทำนี้หน้ากูเหรอมึงอะฮะทำดีหน้าเพื่อนกูเหรอ
Could use some backup in the graveyard.
I'm coming, Kev.
มีกำลังเสริมอยู่ที่สวนหลังหญ้าหลังบ้านนะฮะโอเคกำลังไป Warning Are you เฮ้อ เฮ้อ เฮ้อหลังบ้านอยู่ตรงไหนวะ ลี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  อ้าวแม่ ง
We've got company coming.
Have you seen what's in this briefcase?
มาใหม่เหรอ โอ้โห
Not now, Eli. Get inside. And maybe revisit your stance on guns. Fucking quit that shit. Get down. It's cute you got a place to say your prayers.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เลิกแฟนซีดิ เจ็บไหมนี่วิชาลับต่อยต่อย โอเค ยังมีอีกเหรอ
Fucking oppressor!
โอเค
I could use some backup in the graveyard.
ขอ backup ด้วยครับกำลังไปกำลังไปอันนี้ผมได้เอาปืนใหม่มาลูกซอง
I'm coming.
ยิงทีละนัด
Pep doesn't want you.
แต่น่าจะดี
Get over it.
ไกลไปเหรอ โอ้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 ย่อ โอ้โหยิงทีละนัด
Got him.
มี reload ไวปะขอแบบ perk reload ไวเลย ไอ้นี่ก็ โบสถ์เขาห้าม เสียงดัง
Get off our lawn.
ขับขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอยู่ตรงนี้
Wrong choice.
โอ้โหแม่งเอ้ย
Oh! Surround them!
เจ็บเปล่าเจ็บเปล่า มานี่นี่เล่นมีดเล่นมีดเล่นมีดเหรอนี่กูเล่นปืน <laughs> มึงบ้าแล้วเปล่า ใครเขาเล่นมีดกัน ไหมมึงจะหยุดไหม จะหยุดปะ มึงจะหยุดไหม มึงจะหยุดไหม
I got you, Eli.
โห ปาร์ตี้จัดเต็มจังเลยนะมึงอ่ะ
Guess I won.
มันแลกดอไปด้านขวาเฉยเลยวะ เอ้ย ไม่เอาเหล้ามาเอาแต่ปืนมาไม่รับเว้ยเอาเหล้ามาด้วย นี่เอาเนื้อหนาไปกินก่อนเดี๋ยวให้ โอ้โหเยอะเกินไปปะไปเล่นตรงนู้นไป
You're gonna wish you join this fight!
อะไรเจ๊ถ่ายรูป ฝากอัพลงอินสตาแกรมไปด้วยแท็กด้วยนะอย่าลืมแท็กนะอย่าลืมแท็กนะ ไม่แท็กนี่ what เฮ้ย
That's the last one, you hear?
เฮ้ยแล้วมันเสียงเป็นอะไรวะเดี๋ยว
No, you won't join!
สวยดิเอ้ยเดอะคอลเลคทีฟเหรอเดอะโอ้โอ้เฉีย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  เดี๋ยว
That didn't even hurt!
The Collective The Collective ต้องเจอปืนนี้ฮะ Collective <laughs> คิดวิกเตอร์ โอ้โหแต่เมื่อกี้มันแฟนซีจัดเลยว่ะ
Hell of a housewarming. Guess all that's left to do is check out the new digs.
แหม
Yeah, okay.
ศพพวกนี้ไม่ลุกขึ้นมา ที่นี้ค่อนข้าง
Dead bodies notwithstanding, this place is pretty great.
แจ๋วเลยว่ะ
Right?
ใช่ไหม ล่ะที่เนี่ยมีศักยภาพมากมาย
There's a lot of potential here. A lot of work to do, but still.
แล้วก็มีงานมากมายที่ต้อง ทำแต่พวกเรานั้น
We're actually gonna do this, aren't we?
ต้องทำไอ้พวกนี้ ใช่ปะ
Goddamn right we are.
ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องมาอีกนะมึงอะปาร์ตี้แบบเนี้ย <laughs> ที่หลังเอาที่อุ๊ยอะไรอะ เฮ้ย ดีอย่างน้อยเราก็ยังมีโลโก้ที่
Wow, at least we've got a cool logo.
โคตร cool เดี๋ยวฉันจะเอามันออกจากไวท์บอร์ดเฮ้ย
I'll take it off the whiteboard.
We need a name.
เราต้องการชื่อนะเว้ย เอาวะเดี๋ยวดูดิมันจะกล่าว
The Saints.
The Saint
We call ourselves the Saints.
เราจะเรียกพวกเราว่า The Saint เอาวะ โอ้โหโลโก้เสร็จสับ ได้เงินมา 4,000 The Saint ถือกำเนิดจักรวรรดิใหม่ เอาวะ <laughs> กูขอร้อง <laughs> โบสถ์ <laughs> ลงรถแล้วก็ กล่องอาวุธนั้นจะอยู่ในฐานทัพใหม่ในโบสถ์ เอาวะ โอเคแล้วบ้านเก่าเรายังมีปะ โอ้โหบ้านเก่า ไม่มีละโอเค ไหนไปต่อเลย เอาละตอนนี้เราก็มีฐานทัพ แสนหวานของเราใหม่แล้วได้เวลาตกแต่ง <laughs> อีไลต้องการความช่วยเหลือในการทำ skill ใหม่ เอ้ยต้องตกแต่งก่อนปะ
How's things?
อันนี้คือ side quest หรืออะไรวะเนี่ยตกแต่งก่อน ไหน โอ้ เอ้าโอเคคุย กับเคป
This place has so much potential.
ที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยศักยภาพฉันเราอดรอไม่ได้ที่จะ
Can't wait to decorate it. Got a list of stuff that'll really complete the vibe, you know?
ตกแต่งมันนะ นี่ก็เป็น list ที่ของที่เราต้อง
We don't exactly have the budget for home decor right now.
อยาก ได้เราไม่มี
No problem.
กองเงินสำหรับการ ตกแต่งตอนนี้นะไม่มีปัญหา
There's a nice cheap way. Come with me to Fort Cullen and I'll show you.
มันมีทางเลือกที่ถูกกว่านั้นเดี๋ยวจะให้ดู มึงจะไป ขโมยแหละมันเป็นพวก
There's a bunch of cool collectibles around town that would look amazing in the church.
ของที่สะสมรอบๆตัวเมือง แล้วมันจะทำให้เราดูดียิ่ง
All we have to do is find a thing we want, snap a picture, and boom.
ขึ้นเมื่ออยู่ในโบสถ์ที่เราต้องทำก็คือหา สิ่งที่เราชอบแล้วก็ถ่าย
It'll just show up there.
Really?
รูปมันแล้วก็บูมแล้วมันจะ
How does that work?
It works.
มาโชว์ที่นี่ ฮะจริงดิได้ผลเหรอ
Yeah, but how?
It
ดิ
just works. Don't overthink it.
แล้วยังไงอ่ะ
Do you know someone with like a 3D printer or something?
มันได้ผล แล้วกัน มึงอย่าคิดเยอะดินี่นายรู้คนที่
I do, actually.
ทำ 3D
Remember Teddy?
Your ex?
printer อะไรหรืออะไร แบบนี้อะนะ
The guy with the ponytail?
แฟนเก่านายอะนะ
Other ex-Teddy. The woman with the mohawk.
ไอ หางม้านะอ๋ออันนั้นมันเท็ดดี้ไอผู้หญิงคนนั้นมีผมโมฮอค เมื่อกี้ผมวางของที่ได้จากการ พวก DLC อะไรเงี้ยมั้งโอ้มีอันใหญ่เลยฮะค่อยวางแล้วกัน เอาวะในเวลาเอ้ยแม่งมีตกแต่งบ้านด้วยอ่ะ จ้าบอยู่นะ อย่างแรกครับผมปืนใหญ่ไงล่ะ โอ้จะเอาไงนะ โอ้แม่งขึ้นไม่ได้อีก ทางขึ้นอยู่ตรงไหนอะตรงนู้น ว้าวได้เวลา เชยชม เอ๊ะที่แห่งนี้เอาแม่งก็มีตรงนี้วิ่งอ้อมทำไมวะเนี่ยโอ้ที่ตรงนี้ก็ดีจังเลยโอ้ยปืนใหญ่นี้ ของ ตกแต่งอย่าง นี้
Right, so here's how it works. I think the Western Golden Cannon would rock at the church. Just take a picture of it.
ถ่ายรูปหรอกเด้อไอ้เหี้ยถ่ายรูปครับถ่ายรูป
All right,
ปั๊บ
let's head back and see what we got.
ไม่ขโมยหรอวะเซ็งเป็ด
So Teddy, she was cool.
เท็ดดี้เธอนั้นเจ๋ง
She still is.
นะเธอก็ยังเป็น
I was thinking maybe next time we do a karaoke night, I'll invite her.
อยู่ ฉันก็คิดนะว่าบาง ครั้งคาราโอเกะต่อไป
Unless she's back with Melissa.
ฉันน่าจะชวนเธอมานะ
Ah, Melissa.
เมลิ ซ่าเธอนั้นเป็นคนดีนะ
She has a good heart.
โอ้ <laughs> ลดแรงไปนิดหนึ่งลดแรงลดแรง
Ooh, how about we put the cannon here?
มึงเอามาจริงเลยนี่หว่า
Nice.
เยี่ยม
That looks badass.
ดูโคตร badass ก็ตามหาไอ้
Keep a lookout for the rest of the shit on that list, huh?
พวกเศษส่วนที่ เหลือด้วยนะใน list เนี่ย
This place has so much potential.
ที่เนี่ยมันเต็มไปด้วยศักยภาพ โอเคโหง่ายดี โอเค อีกสัก quest แล้วกันเป็น quest ตัวนี้นะผม อีไลนั้นต้องการให้เราพัฒนาฝีมือนะฮะ
Hey,
เอ้ย ฉันก็ได้กลับมาคิดนะว่า
I've been thinking. Now that the Saints are a real organization,
ตอนเนี้ยคือเซนส์มันเป็นตัวเป็นตน แล้วแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันนั้นควรจะเข้าใจพวกนาย
I feel like I should have a better understanding of,
ดีมากขึ้นแล้วนะ
all the basic skills involved in day-to-day operations.
เกี่ยวกับทักษะพื้นฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการในแต่ละวัน
Which means?
ยังไงนะ
I was hoping you could teach me to shoot.
ฉันหวังว่านะเธอจะมา ช่วยสอน
Yeah, sure.
ฉันยิงอ่ะมาเจอกันที่เหมือง
Meet me at the old quarry. I set us up a kick-ass practice range.
เก่าฉันได้ ตั้งที่ซ้อมแถวๆที่นั่น เอาวะ What ไกลแท้ โอ้ ไกลสัตว์หมาเลยมึงไปไกลจังวะเพื่อน โอเคตัดถึงสักที ไกลชิบหายเลยอุ๊ย อะไรอ่ะ ใครจะรู้กูจะแม่งเอ้ยจะไปเปิดขยะซะหน่อย
Hey,
เอ้ยอีไลนี่นาย
wow. Eli, you set this range up yourself?
ตั้งที่นี่หมดเองเลยเหรอใช่ดังนั้นฉันก็
Yep.
ต้องจัดการกับสิ่งที่ฉันสามารถหามันได้นะ
I didn't have any clay pigeons. Had to make do with what I could find.
Nice. What weapons you got to use?
ดีและ อาวุธอะไรล่ะที่นายอยากจะ ใช้อะเอ้ยฉันเป็นพวกอ่านหนังสือมากกว่านะฉัน
Oh, I'm more of a book reader. I've done some research.
น่ะได้ทำการวิจัย
I just wanted to watch you, ask questions, and take notes.
เสร็จเรียบร้อยแล้วฉันแค่อยากจะ ดูเธอ
That's not
นั่นมัน
really how you learn to shoot.
Hey, everybody learns differently.
ไม่ใช่การฝึกยิงจริงๆนะ มาไหนดู ดิ
Now, the first thing I saw in my research was that stance.
เอาละตอน เนี้ยอย่างแรกจากการที่ฉันดูงาน วิจัยคือท่ายืน
Sure, you gotta have a stance.
So what's a good stance?
นั้นสำคัญมากดังนั้นและอะไรคือท่ายืนที่ดี
I mean, this? I can't describe it.
ฉันหมายถึง
I just do it.
นี้ โอ้ฉันอธิบายไม่ได้ดูเองแล้วกัน
What?
มา ไม่จำเป็นต้องเอาถังระเบิดจริงๆมาก็ได้มั้ง
Damn! Yeah, I get it.
Damn โอเคฉัน get ละ
Next, my research said
ต่อไปงานวิจัย ฉันบอกว่า
keep your eyes open when you shoot.
ต้องเปิดตา
Sure.
โพงเมื่อ
I like to pretend there's a little white dot or crosshairs on whatever I'm shooting at,
เวลายิงแน่นอนฉันก็แซง ทำเป็นว่ามันมีจุดสีขาว เล็กๆอยู่ตรง crosshair
and then just aim for it, like this.
หรืออะไรก็ตามที่ฉันยิงใส่นี่ break fourth wall เฉยเลยเฮีย
Damn! Yeah, I get it.
โอเคฉัน get ละ
Oh, and my research said to squeeze the trigger instead of pulling it?
โอ้และงานวิจัยฉันจะบอกว่า ให้บีบ
What the fuck's the difference?
ที่เหนี่ยวไก
There's just a feel to it.
แทนการดึงเหรอ อะไรคือความแตกต่างมันคือความรู้สึกดู
Look.
Yeah, I did see a certain squeeze quality.
เย้ ฉันเห็นประสิทธิภาพของการบีบแล้วสวย
Nice. Hey, what's up with those trucks?
เฮ้ย
Looks like Marshall.
รถบ้านะมันเป็นอะไรวะ
We're probably near one of their black ops sites.
เราอาจจะมาอยู่ใกล้พื้นที่ปฏิบัติการลับของพวกมันคนที่เหยียบเข้ามาใน ดินแดนของมาเชลนั้นจะถูกยิง
Grab a gun. Armed civilians!
หยิบปืน
Weapons free!
Hey, I'm pretty good at this.
This is our piece of abandoned dirt! Ah! You're doing great, Eli.
You won't get away with our training secret!
That's right. This is what we call a target placing priority.
อยู่ดีก็ มีเป้าเนื้อ ไม่เฉยเลยว่ะดีดิไม่ต้องลงทุนหาซื้อถังระเบิดมาแล้ว เครื่องแบบคุณนะเราอะ
Yeah.
เครื่องแบบคุณนะวะ
Hey!
เฮ้ยฉันยิงได้หนึ่ง คนงานดีพวก
Good job, man. See what I mean about the dot thing?
เห็นสิ่งที่ฉันได้บอกไหมล่ะไอ้จุดตรงนั้นน่ะ
Oh!
โว้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Reloaded!
โอ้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 ไอ้มาเชลตัวเฮี้ยนี่มันโหด ขอเลือดหน่อย
Crazy! Oh!
โอ้ ไอ้มาเชลตัวเนี้ย
You know who I work for!
Oh!
Woo! More trucks coming. Let's take it.
This may be a bit much for a beginner. Get in the car!
โอ้ยโอ้โหมาเชลแม่ง <laughs> มา เครื่องมัน
You drive. I'll do the covering fire from the roof deck.
เธอขับนะเดี๋ยวฉัน จะ คุ้มกันเองจากบนหลังคาเอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่โอ้แม่
Coulda got the roof rack.
อิลี่ <laughs> ไหวป่าวะ เออ มาอิลี่กูช่วยยิง
That went well.
How do you aim like this?
มากูช่วยยิงนะน่าจะไวกว่านะไอ้บิ๊กสโมก
Oh my God, there's so many of them. Okay, that was maybe
โอเคดูเหมือนว่าอันนี้จะ เป็นการเรียนรู้
a bit more hands-on learning than I was hoping for.
มากกว่าที่ฉันหวังไว้ นะเนี่ย
Hey, no, you did great out
เฮ้ย ตอน เนี้ยนาย ทำได้โคตรดีฉัน
I guess next time I'm in a tight spot like that idols party,
เดาว่าครั้งหน้าเมื่อไอ้พวกไอมีพวกปาร์ตี้พวกไอดอลฉันจะ
I can slow them down. But I think I'll leave the car roof shit to him for now.
สามารถทำให้พวกมันช้าลงได้แต่ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันต้องลงจากหลังคารถ <laughs> อ้าวจบ อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับ Saints Row part ที่5นะใช่ปะ ก็ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเราอ่ะมี ฐานทัพเป็นของตัวเองแล้วครับผมเป็น โบสถ์นะฮะแล้วก็ได้ชื่อแก๊งมาแล้วด้วยเอาเป็นว่า part ต่อไปเรามาดูกันว่าเราจะนั้นจะไปทำอะไรกันต่อนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ